สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานอีกครั้งนะครับวันนี้พาพี่น้องนะครับมาหาวัวงามๆครับพี่น้องราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องบรรยากาศคุ้นเคยกับคอกครูต้าฟาร์มนะครับวันนี้มีอยู่ 3-4 แม่นะครับเป็นวัวสาวทองแรกเนาะครูต้าเนาะ
ครับ
เป็นวัวสาวทองแรกนะครับสวยๆทุกตัวเลยครับเดี๋ยวพี่น้องชมกันไปยาวนะครับวันนี้มี4ตัวเด็ดๆนะครับ สำหรับพิกัดนะครับก็ตั้งอยู่ที่บ้านเขวาตำบลเขวาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปทักทายครูต้าได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครูต้าสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งเนาะ
ครับผม
กับบรรยากาศ เลิกงานครับพี่น้องนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกไปแล้วรอบนึงครับพี่น้องนี่
ครับ
ก็อาจจะไม่มีแดดนะครับตัวจริงสีแดงเข้มเลยนะครับพี่น้อง วันนี้ได้บ้างตัวครูต้า
มื้อนี้มาสี่ตัวครับ
4ตัว
ท้องสามตัวแล้วก็มาสาวตัวหนึ่งครับ
ท้ อง3ตัวแล้วก็วัวสาว1ตัวเป็น 4ตัวพี่น้องชมกันไปยาวนะครับ
ครับ
ของครูต้าก็คือรับประกันตำหนิทั่วไปเนาะสากลทั่วไปแล้วก็การขนส่งคือส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
ครับผม ครับ
ส่งได้ทั่วไทยแต่ถ้าราคาตกลงกันได้บางทีก็ภาคอื่นก็ส่งฟรีได้พี่น้อง
ครับ
สไตล์ครูต้าครับห้องหลายขายถือครับพี่น้อง <laughs> เอามาเสียเวลาครับไปตัวแรกแห้งมาเลยครับผมเอาแม่เฟียบใหญ่ๆเลยครับตัวนี้นอกตั้งหลังตรง
ครับ
อ่างใหญ่แดงโบดครับสถานะเป็นยังไงครับตัวนี้ลูกไผ่
ตัวนี้ลูก CY096 F1 ครับ
โอ้เป็นวัว F1 เนาะ
ใบหลอดครบ
ตัวนี้มีใบมีหลอดเอกสารครบนะครับแต่ว่าเพื่อกระชับเวลาพี่น้อง
ใบเพชร ใบ ครับใบเพชร
อยากจะดู
ครับ
โทร เรียกดูได้เนาะกับครูต้าครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกของ
ครับ CY096 ผสม
CY096 ครับพี่น้อง
ท้องกับพ่อ KF31
ท้องกับ KF31
แม่นครับ
อันนี้ท้องแรกบ่
ท้องสองครับนี่
อันนี้ท้องสองเนาะ
ครับ
โอ้ลำตัวยาวนะครับพี่น้องแข้งขาดีสี สูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
145ครับตัวนี้
สูง145เป็นวัวท้อง2กับ
KF31 ครับ
KF31 อันนี้เป็นลูก CY096 นะครับ
ใบหลอด ครับ
พี่น้อง
F1 ครับตัวนี้
เป็น F1 เอกสารใบมีครบนะครับพี่น้องนี่
ครับผม
ใหญ่ๆแบบนี้นะครับพี่น้องเอาแม่บอกแม่พันธุ์สูงที่145เนาะ
ครับผม
แข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับนมสีครับ นี่โคนหางใหญ่ๆครับพี่น้องนี่ดอกตั้งหลังตรง เดี๋ยวขอชมทางนี้นะครับ นี่ฟัง F ครับพี่น้องนี่ฟัง F
อันนี้แต่ว่าเป็นลำปีแต่ว่าหายแล้วครับนี่
พอตรงนี้เนาะร้อยตรงนี้เนาะ
หายแล้ว ครับ
หายแล้วครับพี่น้องคือ
หายแล้วครับ
เคย หายจากเป็นล่ำปีเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ก็จะมีภูมิต้านทานนะครับพี่น้อง ท้องยี่เดือนนะครับผู้
ท้อง5 เดือน6 เดือนครับ
ท้อง 5-6 เดือน
ครับ
กับ KF31
ครับ
เป็นลูกของ CY096 เอกสารครบทุกอย่างนะครับพี่น้องนี่
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมถ่ายมุมสูงให้พี่น้องดู นี่ครับ นี่ เอาตัวนี้เปิดราคาเป็นเท่าไหร่ครูตา
79,000ครับ
79,000 บาทครับพี่น้องกับวัวงามๆ F1 มีใบเพชรนะครับ สูง145 CY 096ท้องกับ KF 31
ครับ
จักเดือนหรอครู
ท้อง5 เดือนจะเข้า6 เดือนครับ
5 เดือนเนาะ 5จะเข้า6เดือนครับพี่น้อง
ครับ
ไม่มีตำหนินะครับนี่เล็บสวย
ครับ
โบเต็มครับพี่น้องนี่ นมสีไม่มีติ่ง นี่สูงประมาณ145ดูฝั่งนี้ที่ นี่หนาหวานๆครับ 79,000 บาทเนาะ
ครับต่อรองได้หลาย
ต่อรองได้หลายนะครับพี่น้อง
ส่งฟรีเขาเหรอครับ
อันนี้สไตล์ครูต้าคือห้องหลายขายถือครับพี่น้องนี่แถมส่งฟรีนะครับพี่น้องนี่ วัวเฟรมใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ สูงประมาณ145นะครับ ท้องกับ KF 31 5จะเข้า6เดือนนะครับ เปิดราคาไว้อยู่ที่ 79,000 บาทครับพี่น้องตัวนี้ ใหญ่เง่านะครับพี่น้องนี่นี่สวยๆเลยครับ เอกสารใบเพชรมีครบถ้วนนะครับ ใบหลอดมี นี่สวยๆเลยครับ ขอยืนห่างๆนะครับตัวนี้ พี่น้องตัวนี้
หูครับตัวนี้เชื่องหู
79,000 บาทครับพี่น้องงัวทอง2นะครับ
ครับ
ลูก CY 096ท้อง KF 31ได้ 5-6 เดือนสวยๆเลยครับรับประกันตำหนิเนาะ
ครับผม
ก็จะมีแต่แค่ร่องรอยที่เป็นลำปีครับหายเรียบร้อยเป็น
ตัวแรกได้ลูกตัวแม่งาม
อ๋อตัวลูกแรกได้ลูกแม่เนาะ
ครับ
พี่น้องนี่เอาเป็นรุ่นลูก2เอาพี่น้องนี่งามๆครับแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ 79,000ตะกี้ก็หลักแสนแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น110,000 120,000ครับ
แม่พี่น้องงัวเอฟครับตัวใหญ่ครับ
ลดราคาลงหลายครับ
เหลือ 79,000นะครับพี่น้องนี่
หนังดีตัวนี้
ต่อรองได้นะครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับสวยๆเลย นี่ครับ ตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อไปพี่น้องมาเป็นแฝดกันกับตัวเมื่อกี้ครับพี่น้องอันนี้ตัวที่2นะครับนี่ ตัวนี้ก็ F1 นะครับเนาะ
แม่น
โอ้หนาใหญ่เลยครับพี่น้องอันนั้นตัวแรกนะครับพี่น้อง 79,000ตัวนี้ตัวที่2เอาเป็นสาว F1 คือกันเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ลูกผู้ใดครับ
ลูกSK535 ครับ
ลูก SK 535ครับพี่น้องหนาลึกเลยครับพี่น้อง ตัวนี้สถานะเป็นยังไงเนี่ย
F1 ท้องกับ K31 ได้5 เดือนคือกันครับ
ท้องกับ KF31 ในหาเดือนด้วยกัน
ครับ
ตอนนั้นก็หาเดือนกว่า
ครับ
พี่น้องอันนี้สาวท้องแรกบ่
สาวท้องแรกครับตัวนี้
ตัวนี้สาวท้องแรกกับ KF31 5 เดือนแต่เป็นลูกของ SK 533นี่ครับพี่น้องนี่โอ้ต้องถ่ายห่างๆครับพี่น้องตัวนี้ เป็นสาวท้องแรกเนาะ
แม่นครับ
ลูก SK 533ตัวนี้อยากเข้ามาแจมอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง นี่สวยๆเลย
งัวคอกเดียวกัน
ข้อเดียวกันเนาะ
ครับแพ็คคู่เลยก็ได้
เอาพี่น้องโอ้มันหักกันใครเอาอยากได้นะครับยกคู่เลยครับพี่น้องนี่ราคาพิเศษเลย
แพ็คคู่ลดได้หลายครับ
แพ็คคู่ลดได้เยอะครับพี่น้องนี่ วัวงามหลักแสนแต่วันนี้เปิดโปรให้พี่น้องนะครับนี่โคนหางใหญ่ๆครับ ไม่มีตำหนิเนาะหางลามสวยครับเล็บดี
ครับ
มือลิงมือลึกดีครับไม่มีติ่ง ตัวนี้ท้องกับ
KF31 ครับ
KF31 5 เดือนเป็นสาวท้องแรกครับ
ครับ
หนาใหญ่นะครับพี่น้องสีเข้มๆเลยครับพี่น้องนี่ ตัวนี้เปิดราคาไปอยู่ที่
75,000ครับต่อรองได้
ตัวนี้ถูกกว่าตัวแรก
แม่นครับ
ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกเนี่ย
สาวทองแรกสีดีกว่าอีกนะฮะ
สีดีกว่าเนาะพี่น้องเอา <laughs> พี่น้องครับ
ตัว
ก็ผมมักตัวนี้ครับพี่น้องเอา
นี้บ่มีลำปีบ่มีหยังครับนี่
ตัวนี้มันมีลำปีพร้อมนะครับพี่น้อง 75,000 บาทครับเป็นวัวสาวท้องแรกกับ KF31 ลูก SK 533ครับ เอกสารใบเพชรมีเนาะ
ครับเอกสารครบทุกตัวครับ
มีครบทุกตัวนะครับ พี่น้องนี่2ตัวนี้ 75,000 กับ 79,000 ก็แสนกว่าแต่พี่น้องเลี้ยงไปอีกไม่กี่เดือน มี4ตัวครับ
ได้4ตัว
4ตัวชัวร์ๆแล้วครับพี่น้องนี่แสนกว่า
ลูกออกมาเป็น F2 ลูกออกมาเป็น F2 ครับ
ลูกออกมาเป็น F2 ครับลูกสาวตีเป็น F2 ได้เลยครับนี่สวยๆเลย
สูงกับซ้ำๆกันแหละครับ145 ซ้ำๆ
พี่น้อง ประมาณ 145นะครับนี่แม่ใหญ่ทั้งคู่ครับ ตัวหนึ่ง ตัวนั้น 5-6 เดือนแล้วครับนี่หนาใหญ่ลึก ตัวนี้ 75,000 เนาะ
ครับ
ไม่มีตำหนิเนาะ
ไม่มีครับ
ตัวนี้ผมมี เด็กมาถือขายถือครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพี่น้องก็สิสงสัยตัวนั้นคือขาย 79,000 เอาอยู่ที่ต้นทุนเนาะพี่น้องสวยๆเลยครับตัวนี้ ถ้าได้ยกคู่นะครับ2ตัวนี้นะครับ ก็จะมีราคาพิเศษให้พี่น้องครับนี่ถอยห่างๆครับ ตัวนี้ 75,000 สาวทองแรกตัวนี้ 79,000 ครับมันจะตัวนี้สิหนาถ่ายจะหนากว่านิดนึงครับพี่น้องนี่
นะครับแต่ว่าสีตัวนี้ดีครับ
แต่ตัวนี้ สีตัวนี้ดีแล้วก็สดนะครับเป็นแม่ลูกแรกครับสวยๆเลย
ท้องแรก
75,000 บาทครับเอกสารใบหลอดมีครบนะครับนี่
นี่มาถ่ายทางพี่ ยกใส่กัน
นี่จับหนาใส่กัน นี่อันนี้ตัวแรกนะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวจะงง นี่สวยๆเลยครับวันนี้ยกคู่เลยครับพี่น้องนี่สวยๆเลยครับ 75,000 79,000 ครับพี่น้อง
ครับ
พี่น้องเอาไปเลี้ยงอีกไม่กี่เดือนนะครับมีวัว4ตัวชัวร์ๆเลยครับ นี่สวยๆเลย
หูครับเชื่อง
เชื่องทั้งคู่ครับพี่น้องนี่อ๋องัวงามปกติมันก็หลักแสนนะ
ครับ
เนาะ
ตะกี้120,000 130,000
<laughs> ตะกี้กับพี่แต่แสนกว่าตะกี้นี่ ยังไม่นานนะครับพี่น้องปีที่แล้วครับ120,000 130,000ครับวัวเฟรมนี้แล้วก็ท้องแรกวัว F1 ครับ สวยๆเลยครับ 75,000 เนาะ
ครับ 75,000
เอาต่อได้เยอะพร้อมต่อได้หลายวะ
ต่อได้หลายครับ
ต่อได้หลาย <laughs> ตัวมาเลย
โทรมาเลยครับ 24 ชั่วโมงคุณตา
24 ชั่วโมงบ่นอน
ครับ
พี่น้องส่วนมากบางทีพี่น้องเขาอยู่ต่างประเทศอยากได้ครับกุตาก็รับสายนะครับ 75,000นะครับตัวนี้ท้องสาวท้องแรก F1 ตัวนั้นก็ 79,000ครับ กับประมาณแสนกว่าบาทเนาะ
150,000
140,000 150,000เนาะ
140,000กว่าบ่ถึง 150,000ดอก
140,000 กว่าเกือบ150,000ครับพี่น้องแต่ว่า
150,000 ละไป
ก็ลดได้หลายแล้วครับพี่น้อง
เลยหลาย แต่งัว4ตัวในท้อง
แต่งัว4ตัวครับพี่น้องกับราคาแสนกว่านี่พี่น้องว่าเป็นคุ้มปะ
หัวโล้นใบ F1 อีกต่างหาก
ให้พี่น้องพี่นาเอานะครับนี่
ครับ
มีใบครบนะครับใบ F ทุกอย่างนะครับใบเกิดใบหลอดอะไรมี ต่อรองได้เยอะแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับพี่น้องนี่จัดไปเลยครับพี่น้องนี่ แฝดครับพี่น้อง เอาตัวต่อไปเลยครับเดี๋ยววันสิบได้ทาย <laughs> คำก่อนครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวตัวต่อไปครับพาพี่น้องชมสาวน้อยเนาะ
แม่นครับ
เป็นงัวสาวครับพี่น้องเฟรมใหญ่ๆแดงเข้มเลย เอาตอนนี้ลูกผู้ใดครับ
ลูก พารวย
กัปตันพารวยเนาะ
กัปตันพารวย ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
อายุ10 เดือนครับ11 เดือน
10-11 เดือนเนาะ <laughs> อยากไปน้ำอายครับพี่น้องนี่สองสามตัวสองตัวแรกครับพี่น้องนี่สาวน้อย10
แดง
เดือน11 เดือน ลูกกัปตันมารวย หนังไหมครับพี่น้อง สวยแห้งนะครับพี่น้องสีเข้มแข้งขาใหญ่มากครับ สูงประมาณ
135อยู่แล้วครับ
135ได้ครับพี่น้องและนี่แค่อายุแค่10-11 เดือนนะครับ เอกสารใบหลอดมีครบเนาะ
ครับ
มีตำหนิบางไหนบ่
บ่มีครับรับประกันครับ
ไม่มีตำหนินะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์นี่วัวสาวครับ สาวรุ่นครับพี่น้องนี่โคนหางใหญ่ๆ นมสีไม่มีติ่งเนาะ
ครับ
โอ้โหใหญ่แห้งนะครับพี่น้อง เอาตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
45,000ครับ
45,000
ครับ
อยากไปหาอายครับพี่น้อง
พิเศษ พิเศษเลย
เดี๋ยว จะไปไทยเบิ่งครับนี่ 45,000ครับพี่น้องตัวใหญ่ๆ โอ้พี่น้องนี่งัวงามเจอกันครับพี่น้อง อ่ะตัวนี้แหละครับพี่น้อง 45,000 บาทครับพี่น้อง ใหญ่ๆยักษ์ๆครับนี่อยู่ด้วยกัน3ตัว ต่อได้หลายนะครับพี่น้องวัวกูต้าทุกตัวต่อรองได้ทุกตัวนี่พี่น้องสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกตัว นี่ตัวนี้นะครับน้องลานะครับแต่ว่าใหญ่นะครับ อายุแค่10-11 เดือน นี่ <laughs> โอ้ห่าวดีครับพี่น้อง 45,000 บาทครับพี่น้องพี่น้องตัวเดิมนะครับพี่น้องตัวนี้สาวลูกกัปตันมารวยเนาะ อยากเข้าข้อครับเพราะว่ามันคำแล้วครับพี่น้องอยากเข้ากับพี่เพื่อน
นะ
ตัวนี้เปิดราคาไปที่ 45,000 บาทเนาะ
แม่นครับ
ต่อรองในหลายนะครับพี่น้อง
งามตัวนี้
งามนะครับพี่น้องเนื้อหนังแล้วก็ลำตัวหนาใหญ่
อ่า
อ่างใหญ่หนาลึกครับสวยๆนะพี่น้องเหมาะสำหรับทำแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับพี่น้อง ตัวนี้อนาคตหลักแสน 45,000 บาทครับสูงที่135บวกลบเนาะ
แม่นครับ
เอกสารใบหลอดมีครบนะครับพี่น้องต่อรองได้เยอะแล้วก็ส่งฟรีทุกภาคอีสานส่งได้ทั่วไทยนะครับ นี่เป็นวัวงามกินหญ้าเก่งๆครับ อยากเข้าคอกพี่น้องตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ <laughs> แต่รับประกันได้ครับว่าสีนี่แดงเข้มครับนี่
กินยาดี
หนาๆใหญ่ๆเลยครับเนาะ
ยางงาม
นี่พี่น้องอยากเข้าคอกแล้วครับเอาตัวต่อไปเลยครับผม เดี๋ยวตัวสุดท้ายครับพี่น้องเอาราคาเบาๆเนาะแต่ละคนงบบ่หลายครับวันนี้ก็มีราคาเบาๆเนาะ
ครับ
อันนี้สถานะเป็นยังไงครับ
ท้องแรก
อัน
โอ้ท้องสองท้องสอง
นี้ท้องสองเนาะ
ท้องสองวีโก้2 ล้านแยกเพศครับ
ท้องวีโก้2 ล้านแบบแยกเพศและเป็นวัวสาวท้องแรกด้วย
บอส
โอ้ท้องสองเนาะ
ลูกสองท้องสองครับ
พี่น้องได้ความยาวครับตัวนี้ สูงประมาณ100เท่าไหร่ครับ
150ครับ
ประมาณ150เนาะบวกลบเนาะ
ครับ
ท้องยังเดือนละครับตัวนี้
ท้องได้3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนกับวีโก้2 ล้าน
ครับ
แบบแยกเพศพร้อม เป็นแม่ลูกสองครับพี่น้องตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ
ครับ
นี่สวยๆเลยครับ ตอนนี้มันบรรยากาศมันมืดแล้วครับพี่น้องเนี่ยแสงอาจจะไม่ถึงนะครับ เอาเปิดราคาเลยครับตัวนี้
เปิดไว้49,000ครับ
49,000 กับวัวสาว
ต่อรองได้เยอะครับ
วัวทองแรกกับวีโก้2 ล้านแบบแยกเพศ
ครับ
ต่อรองได้เยอะ
ครับ
กับความสูงที่100เบียดไป150เนาะ
ครับ
150บวกลบแล้วกันครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ครับท้อง3 เดือน กับวีโก้2 ล้าน ตัวจริงสีแดงเข้มนะครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้ว เปิดไฟแล้วครับพี่น้องเปิดไฟถ่ายครับพี่น้องมาทีไรก็ถ่ายเปิดไฟทุกที นี่สวยๆเลยครับพี่น้องสูงยาวเข้าดีครับพี่น้องตัวนี้49,000 บาทต่อรองได้เนาะ
ครับ
เบิดตรงนี้เนาะ
ครับผม
หมดแล้วเนาะเอาพี่น้องชมมันเปิดพวกนั้นก็เข้าคอกเรียบร้อยครับฝากเบอร์พี่น้องให้หน่อยครับผม
ครับสำหรับด้านะครับ085ครับ
ครับผม
008 7566ครับ
756เนาะ ID
อีกเบอร์หนึ่ง095ครับ
095
180
180
9560ครับผม
9560เนาะ
ครับ
หรือเข้ามาชมที่คอกที่ฟาร์มได้เนาะที่บ้านเขาตำบลเขาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับมันๆครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ